ทำความรู้จักโคดี้ กัคโป แข้งที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาโดยตลอด แต่สุดท้ายกลายเป็นลิเวอร์พูลที่สมหวัง หลังจากที่ PSV ไอโฮเฟน สโมสรยักษ์ใหญ่ลีกดัตช์ยืนยันบรรลุข้อตกลงในการปล่อยโคดี้ กัคโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 ให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูล สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เหลือเพียงตกลงรายละเอียดเล็กน้อยก่อนย้ายอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตาม กัคโป นักเตะร่างยักษ์วัย 23 ปี เจ้าของส่วนสูง 193 เซนติเมตร โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง ยิงให้ PSV ไปแล้ว 13 ประตูรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ ส่วนในฟุตบอลโลก 2022 ที่ผ่านมา ก็ซัดให้เนเธอร์แลนด์ไป 3 ประตู ทำให้เขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาโดยตลอดแต่สุดท้ายกลายเป็นลิเวอร์พูลที่สมหวังไปในที่สุดสำหรับโคดี้ กัคโปเข้าร่วมกับทีมชุดเยาวชนของสโมสร PSV ไอโฮเฟนตั้งแต่อายุ 8 ขวบ โดยในช่วงแรกถูกจับให้เล่นบริเวณเกมรุกฝั่งซ้าย ซึ่งตัวเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีโอกาสทำประตูที่หลากหลายทั้งในสถานะตัวจ่าย และตัวจบสกออก จนมีชื่อติดทีมชุดสำรองของสโมสรในปี 2017 และถูกดันขึ้นมาเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ของสโมสรในปี 2018-19 ต่อมาในฤดูกาล 2019-20 กัคโปแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวร่วมกับ PSV ไอโฮเฟนด้วยวัยเพียง 19 ปี โดยเขาถูกส่งลงสนามถึง 39 นัดพร้อมสถิติซัลโว 8 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ และด้วยความสามารถที่เล่นได้ทั้งริมเส้นฝั่งซ้ายที่โยกไปเล่นฝั่งขวากองหน้าคู่เน็ตและเพนเมกอเกออทำให้ไปเข้าตาเอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนยูเข้าอย่างจัง ก่อนจะเฉิดฉายสุดๆในฟุตบอลโลก 2022 โคดี้ กัคโปได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 26 ขุนพลอัศวินสีส้ม ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมทำประตูกับ 3 เกมแบบไม่ซ้ำจังหวะ ประตูแรกในเกมชนะเซเนกัล 2-0 เป็นการทำประตูด้วยลูกโหม่งเกมถัดมาที่เสมอกับเอกวาดอร์ 1-1 เป็นการยิงด้วยเท้าซ้ายปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มกับเจ้าภาพกาตาร์ยิงด้วยเท้าขวาช่วยให้ทีมชนะ 2-0 นอกจากนี้ เขายังสร้างสถิติอื่นๆอีกมากมายก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย